สวัสดีจ้า ไปเที่ยวตากไปกันป้า อี พี ที่ สิบสาม วันนี้พวกเรา OTOP New Gen on Tour พาทุกท่านมาที่นี่เลยค่ะ บ้านตะเปอร์พูหมู่ที่สอง ตำบลโมโก อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เป็นหมู่บ้านที่มีความยาวนานมากกว่า สองร้อย ปี ชื่อหมู่บ้านเดิมคือหมู่บ้านวะคึโคะค่ะ นายแก้ก่อเป็นคนแรกที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ พร้อมกับเพื่อนบ้านอีกสิบหลังคาเรือน ก่อนที่จะมีผู้หนีสงครามคอมมิวนิสต์มาอาศัยอยู่เพิ่ม ปัจจุบันมีทั้งคนไทยและก็คนพม่าอาศัยอยู่รวมกันค่ะ ที่นี่มีแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีแหล่งการเรียนรู้สวนป่า มีพันไม้ที่หลากหลาย ชาวบ้านนิยมปลูกพืชสมุนไพร จนเรียกได้ว่าเป็นสวนกันเลยทีเดียวละค่ะ รวมไปถึงมีการปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษ การละเล่นของที่นี่คือการลำกระทบไม้ค่ะ ที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์นั่นก็คือผ้าทอมือ เป็นผ้าทอมือพื้นบ้าน ที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆไม่ว่าจะเป็นย่าม เป็นเสื้อ อาหารพื้นบ้านของที่นี่ก็มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้น ทั้งคาวทั้งหวาน เช่น ต้มไก่ปู่ย่า แกงคั่วกะเหรี่ยง ข้าวยำกะเหรี่ยง ยำมะเขือแจ้ ขนมบัวลอย ข้าวหนึบงา ที่นี่เขามีบริการโฮมสเตย์ให้นะคะ ก็ถือว่าครบเครื่องมากๆ จะช้าอยู่ใยใส่เกียร์ไว้แล้วเจอกันที่บ้านตะเปอร์พูจ้า